สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวที่ผมพัฒนาตัวเองได้ในการทำมาหากินในการ ทำงานเลี้ยงชีพได้อย่างหนึ่งครับ เริ่มต้นจาก ไม่มีความรู้ครับ แต่ว่าผมมีความขยัน ขยันที่จะเรียนรู้ ขยันที่จะทดลองทำ เมื่อทดลองทำแล้วขยันที่จะทำให้มันดียิ่งขึ้น อะไรที่มันไม่ใช่หน้าที่ตัวเอง แต่ว่า ผมขยันที่จะช่วยคนอื่นครับ ขยันที่จะทำเองครับ ทำแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ จากงานที่ง่ายๆก็คือ ยกตัวอย่างกวาดพื้นทำความสะอาดพื้นที่โต๊ะของตัวเองนะครับ บางท่านหลายท่านอาจจะมองว่ามันเป็นหน้าที่ของ พนักงานทำความสะอาด เราก็ควรจะเป็นพนักงานทำความสะอาด ใน ในบริษัทเหมือนกัน คือรักษาความสะอาดโต๊ะของตัวเอง คราวนี้ หลังจากที่เราทำงานเล็กๆน้อยๆได้แล้ว เราทดลองทำงานที่ มันยากขึ้นครับ แล้วก็ขยันทำให้มันสำเร็จ แล้วเราก็จะพัฒนาตัวเอง ในการทำมาหากินขึ้นไปเรื่อยๆครับ วันนี้มาพูดเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กำลังไลฟ์สด